ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม FC Online กันอีกเช่นเคยนะครับผมที่ผมมาอยู่ในหน้ากิจกรรมของพี่เท่งนะครับผมตอนนี้นะครับใครนะครับที่ประสบปัญหานะครับผมรับของรางวัลไม่ได้นะครับตอนนี้เกมเขาแก้บั๊กแล้วนะครับสามารถรับได้แล้วเนาะนะครับผม ผมก็ตอนแรกผมก็ประสบปัญหาเหมือนกันเนาะ อันนี้ ผมว่าน่าจะโหวตให้ เอ๊ะ มันก็เหมือนกัน MF MF จะให้โหวตทำไมอะ เอาที่มันเยอะที่สุดแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ อย่าลืมเข้ามาโหวตเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้ครับผม ชนะ ranking 1-1 1 นัดนะครับผม แล้วก็ clean sheet เนาะนะครับ ก็คือชนะแบบไม่เสียประตูนั่นเองเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มทางฝั่งของ นี่เลยครับผมคลับนะครับผมอย่าลืมนะครับว่าใครนะครับที่มีคลับนะครับเล่น 1-1 ชนะ แล้วก็มาสุ่มลูกไฟตรงนี้ด้วยเนาะนะครับสายฟรีอย่างเราหรือว่าสายเติมน้อยอย่างเราก็อย่าลืมนะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้ อ่ะนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด ของดองกันนะครับผมก็คือ 15 วันเนาะนะครับครึ่งเดือนแรกของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มีทั้งฝั่งของนี่ครับ pass ฟรีนะครับรับมาหมดเลยปุ๊บ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมพวกโค้ดพวกอะไรผมเปิดไปก่อนแล้วเนาะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมก่อนนะครับผม ปึ๊บ มาเลยมาเลยอ่ะนี้ อันนี้มันคลับมันไม่ใช่ shop อ่ะตรงนี้ครับผมอีเวนต์ครับอ่ะ ซึ่งตอนนี้ครับแพ็ค12 12 ยังอยู่นะครับผมซึ่งผมไม่น่าจะได้เติมนะครับเพราะว่าคูณ2ยังไม่เข้าเนาะนะครับเราจะเติมแค่คูณ2เท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมสายฟรีนะครับผมยังไม่เคยได้บวก8จากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอบวก8จากตรงนี้หน่อยนะครับผมไปครับ26ใบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหรุ่น5ครับผม ไปครับผม8เถอะ8หน่อยโอ้ SVP 1วันครับผม อ่ะไปครับสุกใบ8ไหมไม่มี8ครับ8ไหม SVP อีก1วันนะครับผมและสุดท้ายครับ8หน่อยเร็ว ฮึบ โอเคไม่มี8ครับผมแล้วก็รับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคตรงนี้นะครับพยายามเก็บให้ถึง5ครั้งเนาะนะครับแล้วก็มารับนะครับมันจะคุ้มกว่าเนาะนะครับรับของดองกันมาเลยนะครับผม ของรางวัลต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกนี้นะครับที่เป็น SVP เนาะนะครับผมก็ เอามาเลยนะครับผม เพราะว่ายังไงเราก็ใช้อยู่แล้วนะครับ รับมาเลยครับ ปึ๊บโอเคนะครับผม แล้วก็ทางฝั่งลอตเตอรี่ครับ เรามาเปิดกันเลยครับเลือกทั้งหมดนะครับผมก็จะมีของพี่เท่งด้วยเนาะ อันนี้ขอได้ลุ้นบวก8ไปครับ ปึ๊บยังไงเอ่ย ขอมีลุ้นบวก8หน่อย นะ ขอลองละ ปึ๊บ ได้ไหม88ชิ้น มีไหมเอ่ย ได้เป็นอะไรอ่ะของพี่เท่ง การ์ดพี่เท่งได้เป็นเงินปะหรืออะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ครับเป็น1ล้านล้านนะครับโอเคได้เงินก็ดีครับผม แล้วก็ ไปดูทางฝั่งของการ์ด BP กันเลยครับผม ทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่ 33M เนาะนะครับตีแบบกลมๆไปนะครับผม150ชิ้นครับไปครับ จะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับผม34แล้วโอเคครับก็รวมๆนะครับเราได้มาประมาณ3ล้านล้านเนาะนะครับ 3.4 ล้านล้านนะครับผมก็เมื่อกี้มี33เนาะก็ขึ้นมาเป็น36นะครับผมยังไม่หมดครับ มีอีกครับผม ไปครับ ได้มาเท่าไหร่ ปึ๊บตรงนี้ได้มาอีก117ล้านล้านเนาะนะครับผมขออภัยครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับเป็น 117,000 ล้านล้านปะนะครับเขาเรียกงี้ปะ เรียกผิดขออภัยนะครับผมแล้วก็การ์ดของเรานะครับเพื่อนๆ ก็ มันก็เป็นการ์ดธรรมดาเนาะนะครับผมก็จะมีการ์ดการันตี5อยู่นะครับ ผมเลือกทั้งหมดเลยครับ all in เลยครับผม ไปครับ จะได้ หลักล้านล้านหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการ์ดบวก5ของกิจกรรมอยู่นะครับผม จังหวะนี้ยังไง ขึ้นหน้าบวก4อย่างนี้ จะมีไฟให้เห็นหรือเปล่า มีไฟครับ UCL สเปน CAM บาซ่าใครอะกาบี้เหรอ เฟอร์มินใครอ่ะ500,000นะครับผม โอเคอุ๊ยมีตรงนี้ด้วยนะครับผมมีบวก5เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็น 380,000เนาะนะครับผม ได้รวมๆไปเสร็จนะครับจากเซตนี้ประมาณ 3.4 ล้านล้านนะครับผมโอเคครับมาครับผมไปเผลอเปิดพี่เท่งครับผมโอ้โหเสียดายนะครับว่าจะ ดองไว้นะครับ ขายจำนวนมากเลยนะครับผมก็3.5 ล้านนะครับขายไปเลยครับผม โอเค ซึ่งตัวที่ผมอยากจะเสริมนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตทีมกันอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมกันหน่อยเนาะนะครับซึ่งตอนนี้ตำแหน่งที่เราขาดนั่นก็คือปีกขวานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมใช้เอเดนอาซาเช่าอยู่นะครับผมก็อยากจะเปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับผมซึ่งตัวที่ผมอยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนทางฝั่งของเป็นกาเลเบลตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับผมดูจากกราฟนี่มีขายตลอดครับผมนี่ครับผมแต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มจะหายไปแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่ามีขายเยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเก็บเงินได้ เมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยนะครับว่าเบ็ดเสร็จแล้วเราได้เงินมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม
2,000 years later.
โอเคครับก็ตัวหลักๆนะครับผมขายออกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะนะครับผมก็จะมีบางส่วนนะครับที่ยังขายไม่ออกเนาะนะครับผมนี่เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมลองแบบ ตั้งต่ำดูดินะครับผมจะได้ไหมอู้อีก1.7 ล้านเลยนะ ปึ๊บ จะได้ไหมนะครับผมเพราะว่าผมก็ต่ำไปแล้วรอบนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราลองมารับดูนะครับผมทั้งหมดครับ แล้วก็ อันนี้เรียงไหม ปึ๊บ500,000นะครับผมอันนี้ผมขอ ใช้ 10% แล้วกันเนาะนะครับผม อันนี้ก็ 10% เลยครับปึ๊บนะครับผมอันนี้ก็ 10% ไปเลยนะครับผมได้มาอีกประมาณ 1.2 ล้านล้านนะครับผมรับมาเลยครับ ปึ้งนะครับก็เงินตอนนี้นะครับของเราอยู่ที่ประมาณ38ล้านล้านนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับแกเร็ธเบลของเรานะครับราคากำลังขึ้นเนาะนะครับซึ่งตอนที่ผม mark ไว้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ120นิดๆเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเมื่อวัน2วันก่อนเนาะ นี่ครับผมนี่ ก็ต้องรอให้เขานะครับผมราคาลงหรือเปล่าเนาะนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าคูณ2มานะครับราคาน่า จะลงเนาะนะครับเพราะว่าที่ผมเห็นก็เป็นจังหวะที่แบบคูณ2ยังมีเนาะนะครับนี่นะครับผมเห็นไหม วันที่29เดือน11นะครับผมนี่นะครับผมก็ราคาเขาก็แบบต่ำเตี้ยเล่ดินอยู่นะครับผมแต่หลังๆมานี่รู้สึกว่า หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นว่า คูณ2มาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับกันแล้วก็มาซื้อกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปมีไฮไลท์ด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็สำหรับคลิปที่ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ